สวัสดีครับอรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับผม อยู่กับช่อง YouTube รถดำสวยๆจารัต truck thailand นะครับ บรรยากาศดีมากเลยครับ ยามเช้า เหมือนฝนจะตก ได้ยินเสียงเขาทำอะไรกัน เอ้า นนท์เป็นไร จางรั่วปะ ฮะ เทอะไรนะ
น้ำมัน
มันอะไร
น้ำมันรถเนี่ย
เอ้าทำไมมันเป็นสีเนี่ย
เป็นน้ำมัน
หึ
น้ำมันใน อี แปดห้า ครับ
มันเป็นสีนี้ป่ะ
มัน
ไอ้ตัวนี้น้ำมันแพงใช่ไหม
น้ำมันถูก
นี่นะ
แต่ว่ามันแอลกอฮอล์มันเยอะสุด
เหมือนน้ำมันก๊าซเลย เออเหมือนน้ำมันสมัยแต่ก่อนเนาะ สีนี้แหละ เอาเรา กินข้าวไป หาข้าวกิน เราน้อยเมื่อวานไม่ได้ไปดูเลย คันนี้ก็ เอ่ออะไรเตะนั่นนน
ลูกปืน
ลูกปืน ไม่มันเตะเร็วอย่าง เต้นกับอะไร
น่าไปนั่น มันใช้กำลังกระชากแรงกระชาก
รถไม่ค่อยได้ขี่เลย รู้แล้วว่าทำไมมันเตะเร็ว คนขับมันแรง <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ไหนตัวไหนติตัวไหนมันเตะ
ตัวอันนอก
เปลี่ยนกี่อันเลย
เปลี่ยนอันเดียวครับ
อืม เดี๋ยวพาไปดูครับอยู่นี่ครับ ตัวนี้ นี่ ทราบว่ารถใครเคยเจอปัญหาลูกปืนตัวนี้แตกบ้างครับเนี่ย พี ซี เอ็กซ์ ตัวนี้มัน ตัวนี้มันรองอะไรนน ลูกปืนตัวเนี้ย มันประคองอะไร
ประคองตัวนี้ นี่เฟืองก็ไป
เฮ้ยเฟืองเสียด้วย
นั่นแหละเศษมันเข้าเศษเต็มเลย
โอ้
ต้องเปลี่ยนเฟืองกับลูกปืน
เฟืองก็เสียนี่ อือหือ
ประคองตัวนี้แหละ
อ๋อ
อยู่อย่างนี้
อืม พอลูกปืนแตกมันร่อนมาโดนตัวนี้ พวกนี้ไม่เป็นไรอ่ะ
ไม่น่าจะไม่เป็น
โอ้ นี่ต้องเอาไปให้ร้านเขาอัดเอาให้ใช่ไหม
เชื่อมออก
หืม
น่าจะเชื่อมออก
ไปให้ร้านเขาเอาออกให้เลย
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยกลัวมันเศษมันเข้าเนี่ยนน ได้ถอดแล้วเปลี่ยนเลยนนเนี่ย เนี่ยบูนมัน กลัวเศษพวกเนี้ยมันมาเข้าตัวนี้
ล้างออก
เออแตกเร็วมากเลย แปลก <coughs> รถนี้ได้กี่โลแล้วเนี่ย
หมื่นสองครับ
หมื่นสอง เอ๊ะทำไมมันแตกเร็วจังเลยวะ
น้ำมันมันขาดด้วย
ฮะ
น้ำมันขาด
น้ำมันไม่มี
น้ำมันมีนิดเดียว
อืม จำพอแต่มันแตกเลยงั้นอ่ะ
ครับ
น้ำมันมันรอเลี้ยงไม่ถึงหรือเปล่า
เพราะว่าเขาเขาให้ถ่ายหมื่นสองพันโลแต่มันน่าจะหมดก่อน <laughs> ไม่อันนี้หมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเกือบแล้ว
อันนี้มันเลย เขาเขาให้ถ่ายเท่าไหร่นะ
หมื่นสองพัน
หมื่นสองพัน อืม สาเหตุที่นี้ก็น่าจะเป็นน้ำมันแห้งแหละ ลูกปืนก็เลยแตกครับ ง่ายๆเลย ไม่มีอะไร อู้เหมือนฝนจะตกครับ ไม่ใช่เหมือนหรอกตกแล้วตอนนี้ นี่ รินรินลงมาแล้วครับตอนนี้เป็นละอองเลย รินเป็นละอองเลยครับ โอ้นี่เขาเรียกว่าฝนตกอ่า อะไรนะตกห้ำดอกมะม่วง นี่กำลังออกดอกเลย ไม่รู้ว่าปีนี้จะได้กินลูกหรือเปล่าครับ อืม โอ้ ออกดอกเยอะเลยอ่ะ นี่ครับ วิ่งงานไหมวันนี้ วิ่งไหม วิ่งได้อยู่ตกแค่นี้ไม่มีปัญหาหรอก ช่วงนี้ก็ ยังไม่ได้ออกไปลุยงานนะครับทีมงานโทหนึ่ง เพราะว่า หน้างานยังลงไม่ได้ครับยังเปียกอยู่เจอฝนเมื่อกี้ นี่กำลังจะได้ ลุยงานต่อกัน อย่างดีเลยเจอฝนชะลอเลยครับ ชะงักเลย แถวบ้านกวดก็ใครมีบ่อดินก็คนนั้นเลยครับ ได้วิ่งครับ เสียทูล บ่อดินอย่างดีเลยครับ กวาดเรียบ ของผมก็จะทำส่วนมากก็จะทำงาน งานหลวงนะครับงานกรมชลครับ ของผม ก็มีอาจารย์ไทย ประจำอยู่หนึ่งคันนะครับ ส่วน อาจารย์ไทยก่อสร้างเสร็จเราก็มีหน้าที่ไป เอาดินเข้านะครับวิ่งดินเข้า หน้างานก่อสร้าง ตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ ยังมีเหลืออยู่ดึกที่จุดใหญ่นั่นแหละ ว่าวิ่งยังไม่ได้ครับ เพราะว่าเจอฝนเมื่อกี้หนักเลย ถนนก็น่วมหมดครับ ก็เลยชะลอไว้ก่อน งานในหมู่บ้านก็ พอมีอยู่แต่ว่าช่วงนี้เขายังเกี่ยวข้าวอยู่ครับ ยังไม่ว่างกัน อืม โทรศัพท์ใครดังวะ เราน้อยหรือเปล่า โทรศัพท์เราน้อย ยะ มีผู้สาวโทรมาหรือเปล่า หืม เราสาวโทรมา ใครโทรมา สาวหรือเปล่า ยา ไหม จานชูโทรมา
เรา ฮะ สบาย
<laughs>
บาทกำลังซีเนาะ
นี่มือวิจารณ์เลยเลย ลี
ลิงโดยโดย เอาที่รถได้ป่ะ
จานชู <laughs> รถเสีย โอ้
มันเดินมันเดิน
เอาปลามากินด้วยเด้อ ชู เอาปลามากินด้วย
โอ้ยังไม่ได้เกี่ยวข้าวเลยพี่
โอ้หยุดตั้งหลายวันยังไม่เกี่ยวข้าวอีก
โอ้เสียมัน
ตาย ถ้าจะ เสร็จแล้ว ฝนตกไหมอยู่นู่นอ่ะ
รินรินครับ
เด็กเนี่ยนี่ลืมหรือลืมเฮ้ยนี่
បាទตอนมาเตาเงี้ยได้บ่ตอนจะโดดผ่อง
เรา นอกจากลาอยู่
เราตีเราไปบนไปปีไงติด
ปีไง
บาท
ปีไงมันจะรถเลย
บาท
เออ
อารถอะไรโคยเครื่องโน้เครื่องโคยเลย
บอ
บาท
เกลือเอ็กคุยแล้ววะ
ด้วยมาชนะมันเอาเลย
<laughs> โอ้ ตำเลย เกียวเกียวซ่อมแต่รถเลยเนาะ อืม เออเธอธุระไอ้รู้ใช่เนาะ
บาท
เออ สีบายเราสีบายเนาะ
บาทบาทติดต่อแล้ว
อ่ะ
จันชู ตายแล้วไปตั้งหลายวันแล้วยังไม่ได้เกี่ยวข้าวอีก รถเกี่ยวเสีย เอาเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ ไป กินข้าวก่อนสวัสดีครับผม